สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ เรื่องราวของภาวะผู้นำหรือ leadership เนี่ย ถ้าเราจะพูดกันเนี่ยนะฮะ พูดเป็นวันๆก็ไม่จบนะครับ ถ้าเราลองพิจารณาย้อนหลังกลับไปสักร้อยปีก็ได้ฮะ ในช่วงที่เป็นช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะ เราก็เริ่มมีเรื่องราวของ management เข้ามาก็คือความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการที่นำโดยปีเตอร์ ดรักเกอร์ในยุคหนึ่งนะครับ ที่ท่านได้เรียกว่าเป็นกูรูแห่งการจัดการของโลกเลยก็ว่าได้ ได้คิดทฤษฎีวิธีการต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการ หลังจากนั้นมันก็ต่อยอดแหละครับว่าคนที่มาเป็นผู้จัดการที่ดีเนี่ยใช่เป็นผู้นำไหมคำว่า leader คำว่า leadership ก็เริ่มเกิดขึ้น แล้วก็เริ่มมีคนคิดในเรื่องของทฤษฎีในเรื่องของหลักการ รวมถึงคุณสมบัติที่สำคัญสำคัญของคนที่จะเป็นผู้นำที่ดี ว่าเขาจะต้องมีคุณสมบัติอะไรแบบไหนนะนอกจากตัวคุณสมบัติแล้วก็บางคนก็จะคิดไปถึงบทบาทละค่ะนี่ว่าบทบาทของคนที่เป็นผู้นำเนี่ยเขาจะต้องมีบทบาทอะไรในองค์กรบ้างนะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจนกระทั่งถึงในยุคนี้เนี่ยนะครับ ทฤษฎีเรื่องของผู้นำทฤษฎีเรื่องของคุณลักษณะของผู้นำก็ยังคงวิวัฒนาการต่อไปเรื่อยๆตามยุคตามสมัยเพราะว่าสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะฮะมันอาจจะมีผลต่อแนวคิดพฤติกรรมนะฮะรวมถึงคุณลักษณะของผู้นำที่ดีอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้บ้างนะครับแต่จากที่ศึกษาเรื่อง leadership กันมาเยอะเนี่ยนะฮะรวมถึงได้มีโอกาสเข้าคอร์ส leadership ก็หลายคอร์สเนี่ยนะฮะเราพอที่จะสรุปได้อยู่ว่าพฤติกรรมพื้นฐานสำคัญจริงๆเนี่ยนะฮะของคนที่จะมาเป็นผู้นำคนอื่นได้เนี่ยนะครับผมว่ามันมีอยู่แล้วก็มันเป็นพฤติกรรมที่ผมว่าด้วยเวลาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้พฤติกรรมเหล่านี้ถูกเปลี่ยนแปลงไปมันคงเป็นรากฐานสำคัญของคนที่จะพัฒนาต่อเนื่องจนกระทั่งเป็นผู้นำที่ดีได้ในองค์กรเนี่ยนะฮะหลายๆแห่งที่มีโปรแกรมเรื่องของ Leadership Development Program เนี่ยนะฮะหลายที่เขาพยายามที่จะพัฒนาโปรแกรมหลักสูตรต่างๆขึ้นมาภายในองค์กรตัวเองเนี่ยนะครับก็เพราะว่าจริงๆแล้วเขาเห็นช่องว่างอยู่อันหนึ่งว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคนที่เติบใหญ่ขึ้นไปเป็นผู้นำองค์กรเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มักจะเติบใหญ่ขึ้นมาจากความรู้ในเชิงเทคนิคก็คือใครคนไหนหรือพนักงานคนไหนที่เก่งทางด้านการทำงานมีความรู้ในเชิงเทคนิคการทำงานสูงนะแก้ไขปัญหาในเรื่องของ technical knowledge ต่างๆนานาเนี่ยนะครับแสดงผลงานผลลัพธ์ออกมาได้ดีมากคนคนนี้มักจะเป็นคนที่ถูกจับตามองแล้วก็จะบอกว่าคนนี้แหละคือผู้นำของเราในอนาคต แต่เคยสังเกตไหมครับว่าคนที่เก่งเทคนิคจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เป็นผู้นำที่ดีก็ได้เพราะว่าคนที่เป็นผู้นำอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ความรู้เชิงเทคนิคมากนักแต่ขอแค่เพียงว่าดูแลคนที่เก่งเทคนิคคนนี้ให้สามารถสร้างผลงานให้ได้ นี่คือเคล็ดลับของคนที่เป็นผู้นำดังนั้น หลายๆองค์กรก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาว่าเออพอเราพัฒนาหรือเลื่อนคนที่เก่งทางด้านการทำงานขึ้นมาเนี่ยพอขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วกลับรู้สึกว่าเขาเป็นผู้นำที่อาจจะยังไม่ได้ครบถ้วนนะฮะก็คือยังไม่ได้เป็นผู้นำแบบเต็มตัวที่มีคุณสมบัติของ leader อย่างเต็มที่ ก็เลยย้อนกลับมาดูว่าเอ๊ะแล้วจริงๆเราขาดอะไรเราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะพัฒนาจนกระทั่งพนักงานที่ทำงานกับเรามาเติบใหญ่ขึ้นไปเป็นผู้นำในอนาคตขององค์กรเราได้ มันก็เลยกลายเป็น leadership program ซึ่ง leadership โปรแกรมเหล่านี้เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปด้วย soft skill ซะเยอะนะฮะอย่างเช่นเรื่องของการบริหารคน การคิดการตัดสินใจนะฮะเรื่องของ technical thinking strategic thinking ต่างๆ พวกนี้ อันนี้ก็คือเรียกว่าเป็น competency หรือเป็นองค์ความรู้ของคนที่จะเป็นผู้นำเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมี แต่สุดท้ายแล้วมันก็หนีพฤติกรรม สาม ตัวนะซึ่งอันนี้ก็สรุปออกมาได้แบบง่ายๆเลยนะฮะพฤติกรรม สาม ตัวนี้ที่ถือว่าเป็นรากฐานสำคัญที่จะพัฒนาคนคนหนึ่งให้เป็นผู้นำที่ดีในอนาคตได้ เอามาต่อเติม เอามาต่อความรู้ต่างๆได้เนี่ยนะครับ เขาจะต้องมีพื้นฐาน สาม ตัวนี้ติดตัวเข้ามา ตัวแรกเราเรียกว่า integrity ผู้นำที่ดีจะต้องมีพฤติกรรมก็คือต้องแสดงออกถึงความมี integrity แปลเป็นไทยยากนิดหนึ่งนะฮะคำนี้พอส่วนใหญ่พอไปถามว่า integrity แปลว่าอะไรส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าแปลว่าความซื่อสัตย์ซึ่งจริงๆความหมายของ integrity มันลึกกว่าความซื่อสัตย์เยอะทีเดียว เช่นนะฮะอย่างเช่นโอเคอาจจะเรื่องของความซื่อสัตย์ส่วนหนึ่งคือไม่คดโกงนะแล้วก็เป็นต้องเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้นตรงไปตรงมาปฏิบัติต่อทุกคนแบบเหมือนกันนะฮะไม่มีลับลมคมในในการทำงานไม่มีวาระซ่อนเร้นต่างๆที่เรียกว่าทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวแต่อ้างถึงประโยชน์ส่วนรวมแบบนี้เราเรียกว่าไม่มี integrity นะคนที่เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนเองก่อนคือเป็นผู้นำแล้วก็พยายามที่จะหาประโยชน์ในจังหวะที่เราเป็นผู้นำเนี่ยดึงประโยชน์ทุกอย่างเข้าหาตัวเองโดยไม่สนว่าภาพรวมขององค์กรจะเป็นอย่างไรนะฮะขาดความโปร่งใสตรวจสอบอะไรก็ตรวจสอบไม่ได้บางคนก็ด้วยอำนาจของตัวเองพยายามที่จะเบี่ยงเบนไม่ให้อยู่ในวาระของการตรวจสอบในขณะที่เขาดำรงตำแหน่งผู้นำก็มีนะครับแบบนี้เราเรียกว่าขาด integrity ผู้นำที่ไม่มี integrity เนี่ยจะไปนำใครได้ส่วนใหญ่ก็จะนำได้เฉพาะแค่เพียงตัวตำแหน่งของเขาอะว่าเขามีชื่อตำแหน่งว่าเป็นผู้นำเช่นเป็น ซี อี โอ เป็นรอง ซี อี โอ ตำแหน่งพวกนี้คือต้องนำคนอื่นอยู่แล้วอยู่ถูกไหมฮะดังนั้นด้วยตำแหน่งเองมันเลยทำให้คนยอมเพราะว่าด้วยอำนาจหน้าที่ที่เขามีถ้าเราไม่ยอมเราอาจจะโดนเด้งบ้างก็ได้แบบนี้ซึ่งนั่นแปลว่าเขาใช้อำนาจไปในทางที่ผิดก็ไม่มี integrity อีกพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยผมว่าถ้าเราเจอเด็กหรือพฤติกรรม ที่เกิดขึ้นกับตัวพนักงาน ในจังหวะที่เขายังคงเป็นพนักงานอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าเราสอดส่องแล้วก็เห็นว่าบางคนมีพฤติกรรมแบบมีลับลมคมในไม่ตรงไปตรงมาแบบเนี้ย ผมว่าคนคนนี้ไม่ควรที่จะดันเขาขึ้นมาเป็นผู้นำทันที เราอาจจะต้องวางโปรแกรมในการพัฒนาให้เขาเห็นคำว่า integrity มันเป็นยังไงแบบนี้เป็นต้น นี่คือตัวแรกนะครับ คือคำว่า integrity ตัวที่สองคือ openness คือพฤติกรรมของผู้นำที่ดีจะต้องเปิดนะฮะ เรียกว่าเปิดใจ เปิดใจในที่นี้คือเปิดใจรับฟัง รับฟังใครก็ต้องรับฟังทุกคนทุกระดับในองค์กรอย่างเท่าเทียม คือไม่ว่าจะเป็นความเห็นของผู้น้อยแค่ไหน ผู้นำที่ดีจะต้องใส่ใจ แล้วก็ทำให้เขารู้ว่าเขาเนี่ยเปิดรับฟังจริงๆ คือไม่ใช่แค่เพียงนั่งมองหน้าแล้วก็ไม่ได้ฟังแบบนั้นถือว่าไม่ได้ openness นะครับ ผู้นำที่ดีจะต้องไม่นั่งทำงานอยู่แต่ในห้อง เคยเห็นไหมฮะ ตำแหน่งผู้นำแล้วก็นั่งอยู่แต่ในห้องของตัวเองโดยที่ไม่ลุกไปไหนเลย รอให้ผู้ตามหรือรอให้พนักงานเดินเข้ามาหาแต่ฝ่ายเดียว แบบนี้เราถือว่าเราเราไม่ open นะครับ การที่ผู้นำ open เนี่ยจะแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมบางอย่างอย่างเช่น เขาจะไม่ค่อยอยู่ห้องก็คือเดินออกไปเยี่ยมเยียนพนักงานในแต่ละฝ่ายนะถามทุกสุขว่าเป็นยังไงบ้างติดปัญหาติดงานเรื่องอะไรบ้าง เพื่อที่เอาข้อมูลเหล่านี้มาพูดคุยกันทำให้งานมันดีขึ้น นี่คือบทบาททางด้าน openness ของเขานะบางคนก็ถึงกับมีนโยบายเปิดประตูฮะผู้นำเปิดประตูทุกคนสามารถที่จะเข้าไปปรึกษาหารือได้ ซึ่งนโยบายพวกนี้มันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันนะฮะ ถ้าเราเปิดแล้วก็มีเจตนาที่ดีมันก็โอเค แต่ถ้าเปิดแล้วผู้นำไม่อยู่บ้างนะฮะ หรือว่าเปิดอย่างเดียวโดยตัวหนังสือที่แปะหน้าห้อง แต่ตัวผู้นำเองก็มักจะบอกว่าเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ตอนนี้ผมยุ่ง ผมยุ่ง แบบนี้ก็เท่ากับว่าไม่ open อยู่ดี ดังนั้นพื้นฐานนอกจาก integrity ตัวที่หนึ่งแล้วนะครับ ตัวที่สองที่ผู้นำจะต้องมีก็คือจะต้องมีใจที่เปิด เปิดกว้าง ไม่ปิดนะครับ ผู้นำที่มีจิตใจคับแคบแบบนี้ผมว่าเป็นผู้นำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็คือรับฟังแต่พรรคพวกตัวเองโดยที่คนอื่นที่อยู่ฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยถือว่ายังไงถ้าพูดมาถูกแค่ไหนยังไงเขาก็ผิด ซึ่งแบบนี้ถือว่าไม่ถูกต้องนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะสร้าง trust ให้เกิดขึ้นในตัวผู้นำได้ นี่คือพฤติกรรมที่สองนะครับ openness ตัวที่สามก็คือคำว่า respect นะฮะ respect ก็เป็นพฤติกรรมพื้นฐานอีกอันหนึ่ง คนที่มี respect ก็คืออะไร คือคนที่มีพฤติกรรมในการให้เกียรติคนอื่น เวลาพูดจาก็จะพูดจาแบบให้เกียรติคนอื่น ไม่ดูถูก ไม่กดคนอื่นแบบต่ำเตี้ยเรียดินไปเลย บางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ เอ่อ เคยเห็นไหมฮะว่าเด็กบางคนตอนเป็นเจ้าหน้าที่ตอนเป็นพนักงานเนี่ยเขาเป็น คนที่มีพฤติกรรมที่ดีแต่พอเป็นผู้นำปั๊บเนี่ยเนื่องจากพอเป็นผู้นำแล้วเขามีอำนาจเต็มในการกระทำในเรื่องต่างๆองค์กรให้อำนาจมาเลยครับอำนาจในหน้าที่ของตำแหน่งนั้นๆเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าบางองค์กรเขาบอกเขามีสิทธิ์ที่จะคิดอะไรก็ได้ไล่ใครออกก็ได้นั่นแปลว่านั่นคืออำนาจเต็มของเขาถ้าเกิดเขายึดถืออำนาจตรงนี้แล้วแสดงออกพฤติกรรมที่ผิดก็คือขาดความมี respect เนี่ยนั่นแปลว่าเขาจะทำอะไรใครก็ได้เพราะฉะนั้นใครจะพูดอะไรหรือเขาจะพูดอะไรกับใครกดขี่ข่มเหงใครเขาก็ไม่ต้องกลัวเพราะเขามีอำนาจลองหือสิเขาก็ไล่ออกเลยถ้าพฤติกรรมเป็นแบบนี้นั่นแสดงว่าผู้นำของเราไม่มี respect กับคนอื่น นี่คือพฤติกรรมเชิงลบนะฮะในมุมของ respect ถ้าผู้นำของเรามีพฤติกรรมแบบนี้คำถามคือท่านจะ ยอมรับนับถือเขาว่าเขาเป็นผู้นำที่แท้จริงของท่านหรือเปล่า ซึ่งคำตอบส่วนใหญ่ก็คือไม่ใช่ถูกไหมครับลองมามองมุมในแง่ดีก็คือ respect เนี่ยพฤติกรรมที่ดีของคนที่มี respect คืออะไรครับเขาจะเป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่นไม่ว่าคนนั้นจะอยู่ในระดับไหนขององค์กรก็ตามเคยเห็นไหมครับว่าเรื่องราวต่างๆของผู้บริหารบ้านเราเนี่ยนะฮะที่มีการแชร์กันผ่าน Facebook เยอะแยะอย่าง ซี อี โอ บริษัทใหญ่ๆบางทีเดินผ่านคุณป้าแม่บ้านทุกวันก็ยกมือไหว้ทุกวันพนักงานก็เห็นเออ ซี อี โอ เขายกมือไหว้คุณป้าแฮะนะพอเรามาคุยความจริงก็คือ ซี อี โอ เติบใหญ่มาตั้งแต่เป็นพนักงานคุณป้าคนนี้ก็เป็นแม่บ้านมาตั้งแต่เขาเป็นพนักงานก็เรียกพี่กันมาโดยตลอดยกมือไหว้กันมาโดยตลอดพอถึงเวลาท่านขึ้นเป็นระดับ ซี อี โอ ท่านก็ยังคงรักษาพฤติกรรมแบบเดิมก็คือยังให้เกียรติเพราะว่าเขาคือ ผู้อาวุโสกว่านะฮะแต่ด้วยตำแหน่งโอเค ซี อี โอ สามารถที่จะสั่งการได้หมดเขาสามารถที่จะแยกแยะว่าคนมนุษย์เหมือนกันเราก็ต้องให้เกียรติเขาแต่ด้วยการทำงานโอเคอาจจะมีการสั่งการมีการพูดคุยมีการเรื่องของ feedback การทำงานนั่นคือหน้าที่โดยผู้บริหารที่จะต้องทำนะหรือ เอ็ม ดี บางคนเนี่ยนะตอนที่เป็นเด็กนะก็นั่งรถคุณพ่อซึ่งก็เป็นประธานบริษัทซึ่งก็มีคนขับรถนะฮะพอ ท่านประธานก็บอกว่าอ่างั้นคุณโตละเรียนจบมาสูงแล้วมีประสบการณ์ในการทำงานมาละขอให้เขามาเป็น เอ็ม ดี ของบริษัทซึ่งก็ยกคนขับรถให้อีกว่าเพราะตอนนี้คุณพ่อก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่กับบ้านก็เลยให้คุณลุงคนนี้ขับรถให้กับ เอ็ม ดี ซึ่ง เอ็ม ดี คนนี้ก็ยังคงยกมือไหว้คุณลุงคนนี้อยู่ตลอดเวลาที่ได้เจอกันนะก็ถือว่าเป็น ผู้มีพระคุณตั้งแต่เด็กนะฮะขับรถให้นั่งมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันตั้งแต่เด็กจนกระทั่งโตขึ้นมา คนแบบนี้นะเราเรียกว่าเขาให้การเขาให้เกียรติกับคนอื่นหรือมี respect กับคนอื่นในในในต่างประเทศเราก็เห็นเยอะนะฮะอย่างเช่นประธานาธิบดีในสหรัฐอเมริกาของบางท่านนะครับที่เราเห็นเวลาเจอแม่บ้านเจอพนักงานส่งของอะไรต่างๆนานาที่วิ่งเข้าในทำเนียบขาวเดินสวนกันบางทีเขาก็ทักทายพูดคุยคือเขาไม่ทำตัวกร่างง่ายๆเขา respect เขาให้เกียรติคนอื่นเพราะฐานะเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกัน สาม ตัวนี้แหละฮะที่เราถือว่าเป็นพฤติกรรมสำคัญมากๆ ถือว่าเป็นรากของการเป็นผู้นำที่ดีเลยนะครับ ตัวแรกทวนกันอีกทีนะฮะ ตัวแรก integrity ตัวที่สอง openness ตัวที่สาม respect ลองนึกภาพนะฮะ ถ้าเรามีผู้นำที่แบบเก่งงานมากนะมีความคิดความอ่านสุดยอดนะครับ เรื่องของ presentation เก่งสุดๆ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งมากนะครับ มีเรื่องของวิสัยทัศน์มองไกลเห็นเรื่องของอนาคตในองค์กรอย่างดี แต่นะฮะ แต่ขาด integrity ทำอะไรมีลับลมคมใน ขาด openness ปิดตัวอยู่คนเดียว เวลาใครมีความเห็นอะไรก็บอกว่าไม่ดีไม่ดี ความเห็นตัวเองนี่แหละเก่งสุด มีอีโก้สูงมาก ขาด respect นะครับ ใครที่ไม่ถูกใจก็ด่าเปิงนะใครที่ดูต่ำต้อยก็ไม่คุยด้วย คำถามคือเก่งในงานแต่ขาด สาม ตัวนี้ ท่านถือว่าเขาเป็นผู้นำที่ดีจริงหรือเปล่านะครับ นี่ก็ฝากประเด็น สาม เรื่องเกี่ยวกับผู้นำวันนี้ไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ